ติดตรงไหนคะเนี่ย
โอ้ยใจเย็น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 
โอ้ยตกกระจาย คือเชื้อรา โอ
อืม้
เกือบไปแล้ว
อืมอ๋อ
น่นเรือฉีดยา
แพงไหมพี่แบบนั้น
แปดหมื่นกว่าบาท
โอ้โหแปดหมื่นเลยเหรอ
แปดมันคล่องตัวประกันเยอะ
เดี๋ยวว่าสี่ห้าพัน
โอ้โหสี่ห้าพันยังเครื่องยังไม่ได้เลย
ว้าวเหรอ มะระปกติเนี่ยเขาเก็บกันกี่ชุดพี่
เยอะมาก แล้วแต่การบำรุง
อ๋อ
ใช่ถ้าเราบำรุงดีๆก็อยู่ได้นาน
อื
เก็บได้เป็นเดือน
ม โอ
เนี่ยอันนี้จะเป็นเดือนแล้วเนี่ย
้ โอ้โห
เก็บได้นานมากเลยอันเนี้ย
แล้วปกติเนี่ยคือสมมติว่าถ้าอย่างไม่ดีเลยครับอายุของมะระเนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่
ถ้าอย่างไม่ดีเลยถ้ามันเสียแบบแบบว่าต้นไม่งามอะไรไม่งามเนี้ย
ครับ ครับ
สิบกว่ามีดก็ชักไม่ค่อยสวยแล้วเล็กแล้วเริ่มโทรม
แล้วแล้วมีดหนึ่งนี่เก็บนานไหมครับ
มีดหนึ่ง มีดหนึ่งอะเหรอ
ครับ
ก็
สิบห้าวันเอ้ยหรือว่าเก็บทุกวันเลย
อ๋อเว้นวันค่ะ
วันเว้นวัน
ค่ะวันเว้นวัน
แสดงว่าสิบกว่ามีดก็คือประมาณเดือนหนึ่ง
ยี่สิบกว่ามีดก็ประมาณยี่สิบกว่าวันนี่ก็ถ้าต้นไม่ดีก็โทรมแล้วยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน
แต่อันนี้ต้นดีงาม
อ๋อ อันนี้นี่ปลูกนานไหมพี่
ปลูก ปลูก
ประมาณประมาณกี่มีดแล้วครับตอนนี้
กว่าจะได้เก็บก็ สี่สิบห้าวันลงเม็ดปลูกกันนะแล้วเริ่มเริ่มได้เก็บก็สี่สิบห้าวันแล้วนี่ก็เก็บมาเนี่ยก็
ครับ
จะยี่สิบวันแล้วมั้ง
โอ้
อ่า
นี่จะยี่สิบวันแล้วยัง
เว้นวันนะยี่สิบวัน
ยังยังสวยอยู่เลยนะพี่นะ
อ่าถือว่าถือว่าดีเที่ยวนี้
โอ้
ถือว่าสวย แต่หน้าฝนก็จะไปรบกับเชื้อรา นี่ก็เหมือนกันเนี่ยฝนตกเมื่อคืนยังบอกเดี๋ยวต้องฉีดเชื้อราแล้วเดี๋ยวฝนไม่ค่อยดี
อ๋อ ครับ อ๋อ
แต่เที่ยวแล้วเนี่ยฉันเอาเอมม่ามาลองเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเชื้อราเลยเนี่ย
ครับ อ๋อโห
<laughs> เห็นเขาบอกก็ลองไอเอมม่ามันฆ่าเชื้อราได้ฉันดูนะ
อ่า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  จ้าอ่าอ่า อ๋อ
ก็เลยเอามาลองเนี่ยยังไม่ฉีดเชื้อราเลยเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเค
<laughs> ทดลองชอบทดลอง
อ่าอ่า อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้พี่พี่รู้จักผลิตภัณฑ์เอฟอร์ได้ไงพี่
ดูในรีวิว
ดูในรีวิว
ค่ะ
ดูมานานไหมพี่
นานดูนานแล้วก็เอามาลองกับกล้วยเพราะว่ากล้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
การจับใบนะยากมาก
ครับผม
ใช่พอหยดไอ้นี่ลง
ครับครับ
มันวิ่งอย่างนี้เลยนะกับใบไอ้พวกที่มันไม่ออกอ่ะ
ครับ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  ครับ
ลองดิ
อืมเป็นคนเป็นคนชอบลอง
โถลอง เอา เขาลอง
<laughs>
เอามาคู่หนึ่ง
ครับมองข้างบนไม่ค่อยเท่าไหร่พี่พอมองข้างล่างดกมากเลยนะ
ดกดกดก
โอ้ พูดถึงว่าผลผลิตขนาดนี้พี่ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่
อันเนี้ยถือว่าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห
ได้ดีเลยแหละเนี่ย
โอ้โห
ถือว่าดก ออกที่แรกมันไม่ค่อยดก
แสดงว่า อืม
มันเหมือนกับไปหลงงามลูกติดบานเลยลูกเล็ก
อ๋อ
<laughs> มันไปหลงงามมันไม่ค่อยดกที่ถาม
โอ้โฮ นี่แบบมันมีเป็นรุ่นเลยนะพี่เนาะ
ใช่ มันออกไล่รุ่นมาเลยมันไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้โฮ เนี่ยนะ ลูกเล็ก ๆ มีเยอะเลยเต็มไปหมดเลย
ที่ถามว่าแกมมาทูมันเร่งมันช่วยออกไหมอะน่ะ
อา
<laughs> ที่โทรสั่งอะนะ
ครับ อะฮะๆ
แล้วก็เลยเอามาลองก็มันไม่ค่อยดกไง
อา โอ้ อันนี้แบบ
พอดีน้องเขาบอกว่ามันช่วยดกได้ด้วยก็เลยเอา
อ๋อ
ถึงเอามาเร่งไง
แสดงว่าเราก็ต้อง
แต่เอมม่านะเพิ่งลองเอมม่าเพิ่งออกมาใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs>
แสดงว่าเราเรา
เห็น ไม่บอกอ่ะ เห็นรีวิวหรอกถึงได้นี่
<laughs>
<laughs> พอโทรถาม
ครับ
เอ๊ะมันช่วยเรื่องเชื้อราแต่มันดีอย่างตรงที่ว่ามันปนฮอร์โมนได้อะไรได้
ครับ
เราไม่ต้องไปฉีดเชื้อราแยกไง แต่ถ้าใช้เชื้อราเคมีเราต้องแยก
ครับ ครับ อื
เราต้องฉีดบ่อย
ม ก็
แต่พอดีมีเรืออย่างนี้แล้วมันวิ่งได้ง่ายไงก็เลยไม่ต้องค่อยเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
นึกจะฉีดเมื่อไหร่ก็ฉีด
คือเกษตรเนี่ย ถ้าเราศึกษาทำอย่างจริงจัง
ใช่
ถูกวิธี
ใช่
มันก็สามารถตอบโจทย์ได้
เราก็ทดลองไปเรื่อย อันไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนเออ
ไม่เอา
เปลี่ยน เราลองไปเงี้ยแต่ลองหมดนะ
ครับ อืม
ฮอร์โมนแพงๆฉันก็เอามาลอง
ครับ
ไหนที่ว่าเขาลงรีวิวว่าดีฉันก็ไปเอามาลอง
อืม ครับ อื
ลองทุกอย่าง
ม ครับ
<laughs> ชอบ
เพราะว่า
พอไม่ดีฉันก็หยุด
ครับ แค่นั้นเอง
อีไหนดีฉันก็ต่อ
โอ้
ใช่ ต่อเนื่อง
แล้วได้ยินข่าวว่าใช้ เอฟอช กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมานานแล้วใช่ไหมพี่?
ใช่
โอ
ก็
้
ตั้งแต่ที่ถ่ายไอ้นี่มาเนี่ยแต่ก็ใช้มาเรื่อยๆก็คือรุ่นนั้นก็ใช้แค่เป็นชุดเป็นสองขวดมั่งสี่ขวดมั่งอะไร
ครับ ครับ ครับ
มาตอนหลังนี่คือปลูกกล้วยเยอะ
ครับ
ลองทดลองกับกล้วย
ครับ
ที่สั่งยกลังมาเนี่ย
โอ้
แล้วพอดีพี่สาวสั่ง
สุดยอด ๆ <chuckles> ครับ
สั่งมั่งลังนึงอ่ะ
อา
อ่า พอเขาเราสั่งมาแบ่งเขาใช้
อ๋อ ครับ ครับ
เขาขอเขาสั่งลังหนึ่งเขาขอสั่งเองบอกสั่งเลยสั่งเองเลย
ครับ <chuckles> เพราะว่าสั่งยกลังมันก็จะได้ราคาพิเศษกว่านะครับเพราะว่าเป็นราคาส่ง
ใช่เพราะฉันจะ
ยังไงเราก็ใช้ดีอยู่แล้ว
หมดไปแล้วด้วยมาลังนะหมดไปแล้วด้วย
ครับโอ้ อา สุดยอด จริง ๆ ผมว่าเราสั่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา
<laughs> ใช้เป็นของเล่นเลย
ครับ <chuckles> แต่เวลาเรามาใช้แล้วได้ผลผลิตที่มัน มันตอบโจทย์ อย่างเงี้ย มัน มันก็ภูมิใจ
มันก็โอเคใช่
ครับผม ตอนแรกเลยพี่ ที่พี่รู้จักผลิตภัณฑ์ เอฟอช เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยที่พี่อยากมาทดลองใช้กับสวนพี่เนี่ย
อ่า
สวนพี่มันมีปัญหาอะไรมันยังไงไหม หรือว่า หรือหรือ
ไม่มี
หรือว่าเรา
ก็ปัญหาเรื่องเชื้อรานี่แหละที่ใช้เอฟอสอย่างแรกที่แรกเลยนะ
อ๋อ
เชื้อรามันเอาไม่อยู่
เชื้อราเอาไม่อยู่
ใช่มันฉีดแล้วเอาไม่อยู่ฉีดยาจนไม่รู้จะฉีดยังไงแล้วปีนั้นเชื้อรามันแรงมาก
อืม ครับ
มันเอาไม่อยู่
แล้วอะไรตัดสินใจที่พี่คิดว่า เอฟอช เนี่ย มันจะช่วย support แล้วทำให้ยาเชื้อราเรามันดีขึ้น
ก็ฉันเห็นรีวิวว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
<laughs> ก็เอามาลอง
อาพอลองเสร็จปุ๊บเป็นยังไงครับ?
ลองฉีดดู มันก็เหมือนกับ ความที่ว่าใบอะเวลาฉีดไปเนี่ยมันจะจับนวลขึ้นหนาใบหนาขึ้น
อื
มันทำให้ยาไอ้นี่ขึ้นเหมือนเหมือนกระจายทั่ว
ม ครับ ครับ ๆๆครับ
เหมือนที่ว่ารีวิวใช่ไหมฉันยืนดูนะเรืออย่างเงี้ยวิ่งไปเนี่ยฉันจะยืนดูว่าฉีดเนี่ยมันทั่วไปถึงไหน
ครับ ครับ
ไอ้ความกระจายของมันที่ว่ายามันจะไปโดนใบตองอ่ะมันแค่ไหน
ครับๆ ครับ
ฉันดู
แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ผสม
อัน
เอฟอช กับผสมอันนี้มันต่างกันไหมครับ
ใช่อีนั้นมันก็เหมือนก็เปียกแล้วมันมันจะไหลตกลงดินเยอะอ่ะ
อ๋อ
มันก็เหมือนกับว่าโอ้โหมันจะลงดินหมดเลยซัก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 มาลงอยู่ที่ดินหมด
อื
แต่อันเนี้ยเหมือนน้อยมาก แต่ตกถามว่าตกไหมตกแต่มันแต่ใบก็เปียกอ่ะ
ม ก็ตกเหมือนกัน อ๋อ
เออ มันเหมือนละอองลมตีละอองไปเงี้ยมันยังไปเปียกอ่ะ
ครับ อ๋อ
ตามสังเกต <laughs> ก็ใช้มาเนี่ยตลอดเลยเนี่ยยัง
ครับ ตอนนี้ใช้มากี่ปีแล้วพี่
โอ้โหจำปีไม่ได้เลยตั้งแต่สั่งมานี่ก็ใช้ใช้เรื่อยมา <laughs> ตั้งแต่รู้จักอ่ะแล้วก็ใช้เรื่อยมาเลยอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนไป้ใช้อย่างอื่นเลยเนี่ยฉีดยาหญ้าฉันก็ใส่
โอ้โฮ อาครับ โอ โอ้โฮสุดยอด อ๋อครับ
<laughs> โอ้โหตายดีจังเลย
อ๋อ
<laughs> ลองลอง
ลดต้นทุนทำให้เราในการฉีดน้อยลง
ใช่ หลานมันหลานบอกเอาไปฉีดเชื้อราเอ้ยไปฉีดยาหญ้าบอกโอ้โหมันแพงนะเนี่ย
อ๋อ ครับ <chuckles>
<laughs> เอ็มบอกเอ้ยยาแพงนะเนี่ยไปฉีดยาหญ้าอ่ะมันเอาไปลองอุ๊ยตายดี
อา ครับ ครับ ครับ
กลายเป็นตายดีมันก็คงยังไงอ่ะมันคงจะไปจับให้กินเร็วอ่ะเอ่อหญ้ามันคงกินยาที่เราฉีดไป
ใช ใช่ ครับ อืม
อู้ตายแห้งดีจังเลย
ครับอย่างน้อยก็คือเราฉีดน้อยลง
ใช่
ครับปกติยายาเนี่ยก็คือเราต้องฉีดอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันไม่ตายมันทำอาจจะทำให้เราต้องฉีดซ้ำสองสามรอบอะไรเงี้ย
ฉีดซ้ำเออใช่มันต้องซ้ำจริงๆอะเนี่ยยาหญ้าแก่ๆฉีดยาก
อื ม